โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นตัวของผมนั้นจะมาทำการสรุป quest ชื่อเสียงเมือง Sumeru ที่จะมีชื่อว่าตำราวรุณคาถา ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งใน quest ย่อยของตำราอรัญญกา ซึ่งตัวของผมนั้นได้ทำ playlist ไว้ใน description ในส่วนของชื่อเสียงเมือง Sumeru ซึ่ง quest ในคลิปนี้นั้นจะต่อจากตำราอรัญญกาบทเพลงกลางพนาลัย ซึ่งใน quest นี้นั้นจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง ก็มารับชมรับฟังกันได้เลย โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นเสร็จ quest ในการรวบรวมโน้ตเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะเริ่ม quest ตำราวรุณคาถา ซึ่งก็สามารถไปตามบริเวณจุดในแผนที่นี้ได้เลย โดยเมื่อตัวของเรามาถึงยังพื้นที่บริเวณแห่งนี้แล้ว ตัวของเรานั้นก็จะพบกับตัวของอารานะที่กำลังถูก monster เขาโจมตีอยู่ โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นจัดการ monster เพื่อช่วยเหลือเขาเรียบร้อยแล้ว เรานั้นจะเข้าไปคุยกับเขา ซึ่งตัวของเขานั้นมีชื่อว่าอาราพาดุ ซึ่งตัวของเขานั้นมีหน้าที่ในการดูแลป่าอาพัมทำหน้าที่ดูแลรักษากลไกมหัศจรรย์วารุณะ ที่จะเป็นกลไกในการรักษาสิ่งแวดล้อมในป่าแห่งนี้ ที่สร้างขึ้นโดยนาราวารุณะ ซึ่งนาราวารุณะนั้นก็คือคนที่เราคาดการณ์ว่าในอดีตนั้น ก็คือพี่น้องฝาแฝดของเรา ที่ได้เดินทางมายังพื้นที่แห่งนี้เมื่อในอดีต แล้วก็ได้สร้างตัวของกลไกมหัศจรรย์วารุณะ ซึ่งกลไกมหัศจรรย์นี้จะมีหน้าที่ทำอะไรนั้น ตัวของเรานั้นก็ตามอาราพันดุไปได้เลย ซึ่งเมื่อตัวของเราตามตัวของอาราพันดุขึ้นมายังจุดที่กำหนดแล้ว เรานั้นก็จะดูกลไกทำงานของกลไกมหัศจรรย์นี้กัน โดยตัวของเรานั้นจะเห็นได้ว่าตัวของกลไกนี้นั้น ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการเรียกน้ำฝน ซึ่งในอดีตก่อนที่ตัวของนาราวารุมะมายังที่แห่งนี้ โดยจริงๆแล้วตัวของกลไกนี้ถูกสร้างโดยท่านหญิงลุคเทวดา และตัวของอารามุคุคันดะ แต่ในสมัยตอนเริ่มแรกนั้นตัวของกลไกนี้ มันได้นำพาน้ำฝนมาพร้อมกับสิ่งที่ไม่ดีตามมาอีกด้วย ซึ่งตัวของนาราวารุมะนั้นก็ได้แก้ในส่วนของตรงนี้ เพื่อทำให้ตัวของกลไกนี้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้น และตัวของอารานะในตอนนี้นั้นก็ได้รับหน้าที่ในการปกป้องกลไกอันนี้ซึ่งนี่แหละก็คือสิ่งที่เราจะต้องไปช่วยทำความสะอาดและดูแลกลไกอันนี้ ก็เพราะว่าตอนนี้มีตัวของ monster และ fungus เข้ามารุกรานทำให้ตัวของอาราพันดุไม่สามารถไปซ่อมบำรุงหรือทำความสะอาดกลไกนี้ได้ ซึ่งนี่แหละก็เป็นในส่วนของจุดแรก โดยในจุดนี้นั้นตัวเราจะต้องไปจัดการกับเหล่า fungus ที่ตัวของอาราพันดุนั้นจะวานให้เราไปช่วยจัดการ2จุด ซึ่งเมื่อจัดการทั้ง2จุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะกลับไปยังจุดพักผ่อนเพื่อคุยกับตัวของอาราพันดุอีกทีนึง โดยหลังจากนี้ตัวของอาราพันดุนั้นก็จะได้บอกว่า หลังจากที่ตัวของเราจัดการกับตัวปัญหาเสร็จ ตัวของเรานั้นก็ต้องทำการรักษากลไกมหัศจรรย์อันนี้ โดยรักษากิ่งก้านใบใช้ชะใบก้านกิ่ง ไม่เกี่ยวกันนะอันนี้ เล่นมุกอะไรไม่ดูเลย คือง่ายๆก็คือตัวของเรานั้นจะต้องตามหากิ่งก้านและใบไม้ ที่เป็นกลไกที่กระจายตัวอยู่ตรงบริเวณพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งหลังจากนี้นั้นตัวเราก็จะออกตามหากิ่งก้านและใบไม้กัน ซึ่งวิธีการตามหาตัวของเรานั้นก็ไปยังจุดที่แมปกำหนดก่อน โดยเมื่อตัวของเรานั้นมาถึงจุดที่ map กำหนดเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะเจอกับก้อนหินทรงประหลาดตรงบริเวณนี้ ซึ่งในส่วนนี้แหละก็คือกลไกของกิ่งไม้และใบไม้ ซึ่งก้อนหินเหล่านี้แหละก็คือกลไกสำคัญ ที่ตัวของอารามุคูทันดะและท่านหญิงลูกคเทวดาสร้างขึ้น ซึ่งวิธีการแก้กลไกตรงบริเวณนี้นั้น เรานั้นจะต้องหันหินที่เป็นใบไม้รอบๆเข้าสู่ตรงกลาง โดยวิธีการก็ตามนี้เลย หมุนรอบๆเข้าสู่ตรงกลางอะนะ โดยเมื่อตัวเราหมุนจนครบเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ตัวของเราจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาราพันดุ โดยหลังจากที่ตัวของเขาได้รักษาตรงบริเวณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวของเขานั้นก็จะบอกกับเราว่ายังมีอีก 3 จุดที่เราจะต้องไป ซึ่งแต่ละจุดนั้นก็จะมีตัวของอารานะคอยดูแลอยู่ ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องออกตามหาจุดทั้ง 3 จุดเหล่านั้น โดยในตัวของจุดแรกนั้นก็เสร็จเพียงเท่านี้ โดยต่อไปจุดที่ 2 ที่ตัวของเรานั้นจะต้องไปทำการ รักษาตัวของกลไกมหัศจรรย์ มันก็จะขึ้นบอกในหน้า quest และแผนที่เลยโดยเมื่อตัวของเรามาถึงพื้นที่ที่กำหนดแล้ว ตัวของเรานั้นก็ต้องออกตามหาตัวของอารานะ ซึ่งตัวของอารานะตรงนี้นั้นก็คือตัวของอาราราคุระที่ได้รับผิดชอบในการดูแลจุดตรงนี้ ซึ่งตัวของเรานั้นต้องออกตามหาตัวของกิ่งไม้และใบไม้ เพื่อทำการรักษากลไกมหัศจรรย์ ซึ่งก่อนที่ตัวของเราจะไปตามหากิ่งไม้และใบไม้เหล่านั้น ตัวของอาราราคุระนั้นจะขอให้เราช่วยตามหาความทรงจำของก้อนหิน ที่ถูกตัวของเราฟังกัสขโมยไป โดยตัวของอาราราคุระนั้นไม่อยากเจอกับพวกฟังกัสเหล่านั้น จึงทำให้ในส่วนนี้นั้นตัวของเรา จะต้องทำการ stealth หรือแอบซ่อน ไม่ให้ตัวของฟังกัสเหล่านั้นจับได้ โดยในส่วนนี้นั้นผมก็พยายามค่อยๆไปละกัน โดยตัวของมันนั้นก็จะมีจุด checkpoint เรื่อยๆอยู่ตามทาง โดยเมื่อตัวของเราเดินทางมาถึงอย่างที่ที่ตัวของอาราราคุระนั้นบอก ซึ่งก็คือตรงบริเวณความทรงจำของก้อนหิน ซึ่งในส่วนของตรงนี้นั้นตัวของเราก็ต้องทำการกำจัดสปอร์ที่อยู่ตรงบริเวณนี้สักก่อน และเมื่อตัวของเรากำจัดสปอร์เรียบร้อยแล้วตัวของอาราราคุระนั้นก็จะได้บอกว่าตัวของก้อนหินเหล่านี้นั้นก็คืออนุสรณ์ที่ถูกสร้างขึ้นให้ก็เพื่อนาราวารุณะเป็นอนุสรณ์สถานที่สร้างขึ้นเพื่อนาราสีทองคนนั้นที่เรานั้นก็คาดว่าเป็นพี่น้องฝาแฝดของเรานั่นเองโดยหลังจากนี้ตัวของเรานั้นก็จะทำการตามหากิ่งไม้และใบไม้เพื่อทำการรักษากลไกมหัศจรรย์ต่อไปซึ่งมันก็จะอยู่ด้านล่างนี้เลยก็จะเป็นด้านล่างของก้อนหินความทรงจำนะ โดยเมื่อตัวของเรานั้นเข้ามาถึงเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะเห็นว่าตรงบริเวณนี้นั้นไม่มีใบไม้เลยซึ่งแท้จริงแล้วตัวของใบไม้ก็จะอยู่ตรงบริเวณรอบนอกซึ่งตัวของเรานั้นก็สามารถตามพลังงานธาตุไม้ไปได้เลยโดยอันแรกนั้นก็สามารถวิ่งตามผมออกมาได้เลย โดยตัวของเราในส่วนนี้นั้นจะต้องหมุนให้ทิศทางของหินนั้นหันเข้าสู่ตรงกลางและอันต่อไปนั้นก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เช่นเดิม โดยในส่วนนี้นั้นเราก็หมุนเข้าสู่ตรงกลาง ซึ่งเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เช่นเดิม โดยหินก้อนสุดท้ายนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องหมุนให้มันเข้าสู่ตรงกลางและเมื่อตัวของเรานั้นหมุนครบทั้ง3จุดตัวของเรานั้นก็จะกลับไปรายงานให้ตัวของนารา เฮ้ย ชื่ออ่านยากจังวะซึ่งเมื่อตัวของเรากลับมารายงานเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นอันเสร็จกลไกในส่วนของตรงนี้นั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอารานาคุระหน้าที่ของเราในส่วนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะไปยังจุดต่อไปกัน โดยจุดต่อไปที่ผมจะไปก็คือระบบรากที่หลับไหลซึ่งมันก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้ของแผนที่เลยแล้วนั้นก็สามารถวาร์ปมาตรงบริเวณดันได้แล้วก็เดินลงมาตามทางซึ่งเมื่อตัวของเราเดินตามทางมาถึงบริเวณที่กำหนดเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็ต้องใช้พิณโบราณในการเล่นบทเพลงบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ตัวของอารานะนั้นปรากฏขึ้นมา ซึ่งเมื่อตัวของเราเล่นเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวของอาราคุนตินั้นก็จะปรากฏกายขึ้นมาคุยกับเราโดยตัวของเรานั้นก็จะได้เล่าสาเหตุในการมาที่แห่งนี้ก็คือการมารักษาส่วนหนึ่งของกลไกมหัศจรรย์นั่นเองซึ่งในตอนนี้เราก็ไปตามหาตัวของกิ่งไม้และใบไม้กันเลยดีกว่าโดยตัวของกิ่งไม้นั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณตามจุดที่กำหนดเลยซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วตัวของอาราคนนี้นั้นก็จะบอกว่าตัวของใบไม้ตรงบริเวณนี้นั้นไม่ได้อยู่ในพื้นที่แห่งนี้เลยแต่มันจะอยู่ในมิติความฝันซึ่งตัวของเรานั้นจะต้องทำการเปลี่ยนมิติตรงบริเวณนี้เป็นมิติความฝันซะก่อนโดยวิธีการนั้นตัวของเราจะต้องไปเปลี่ยนมิติตรงบริเวณนี้เป็นมิติความฝัน ซึ่งหลังจากที่ตัวของเราเปลี่ยนมิตินี้เป็นมิติความฝันเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะต้องออกตามหาใบไม้และหมุนมันซึ่งอันแรกนั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณข้างๆนี้เลยแล้วก็หมุนเข้าสู่ตรงกลางอะนะ โดยอันต่อไปนั้นก็ตามพลังงานธาตุไม้ไปได้เลยมันจะอยู่ด้านล่างอะ ซึ่งในจุดที่2นี้ตัวของเราก็หมุนเข้าสู่ตรงกลางแล้วก็ไปยังที่ต่อไปโดยจุดที่3มันจะเริ่มจากด้านบนแล้ววิ่งลงมาด้านล่างนี้เลย ซึ่งหลังจากที่ตัวของเรานั้นหมุนจุดสุดท้ายเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะกลับไปยังมิติความเป็นจริง ซึ่งเมื่อตัวของเรากลับมาเรียบร้อยแล้วเรานั้นก็จะกลับไปคุยกับตัวของอาราคุนติซึ่งก็จะเป็นการเสร็จในกลไกส่วนตรงนี้เพราะที่เหลือตัวของอาราคุนตินั้นจะเป็นคนจัดการต่อเองโดยก่อนที่ตัวของเราจะไปตัวของอาราคุนตินั้นก็ได้บอกกับตัวของเราว่าตัวของเรานั้นก็เหมือนกับตัวของนาราวารุณะเพราะมีบางอย่างที่คล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นหลักฐานเชื่อมโยงว่าตัวของนาราวาคุนะนั้นก็คือตัวของพี่น้องฝาแฝดเรานั่นเองซึ่งก็จะประมาณนี้สำหรับเนื้อเรื่องใน quest ตรงนี้ตัวของเรานั้นก็จะไปยังที่ต่อไปกัน โดยจุดสุดท้ายที่ผมจะไปก็คือจุดก้อนเหล็กอันแสนโกรธเกรี้ยวซึ่งมันก็จะอยู่ตรงบริเวณโบราณสถานทางด้านซ้ายเลยโดยเมื่อตัวของเราเดินทางมาถึงตรงบริเวณนี้เราก็จะเจอกับรูนการ์ด โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นพบกับเหตุการณ์บางอย่างก็คือตัวของอาราบาริกานั้นได้จัดการกับรูนการ์ดตัวนั้นไปเรียบร้อยแล้วทำให้ตัวของเรานั้นรู้ว่าตัวของอาราบาริกานั้นแข็งแรงเป็นอย่างมากซึ่งทำให้ตัวของเขานั้นดูถูกเราและไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่ตัวของเรานั้นจะต้องพิสูจน์ความสามารถให้ตัวของอาบาริกานั้นดูทำให้ตัวของเขานั้นยอมรับในความสามารถของเราซึ่งการทดสอบนั้นตัวของเขานั้นจะให้เราต่อสู้กับรูนการ์ด ซึ่งเมื่อจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวทดสอบก็ยังไม่หมดตัวของเรานั้นก็ต้องเข้าไปยังโบราณสถานอีกสู้กับรูนการ์ดตัวต่อไปซึ่งในส่วนนี้ก็ยังไม่หมดตัวของเราต้องเข้าไปอีก ซึ่งในจุดนี้ก็คือจุดที่3ก็คือจุดสุดท้ายซึ่งหลังจากจัดการตัวของรูนการ์ดตัวนี้เสร็จตัวของอาราบาริกานั้นดูเหมือนว่าจะยอมรับเราเรียบร้อยแล้วและพร้อมที่จะพาตัวของเรานั้นลงไปรักษากลไกมหัศจรรย์โดยก่อนอื่นตัวของเรานั้นจะต้องลดระดับน้ำตรงบริเวณนี้ก่อน ซึ่งหลังจากที่ตัวของเราลดระดับน้ำเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะลงไปตามหากิ่งก้านด้านล่างกัน ซึ่งเมื่อตัวของเราเดินทางมาถึงตรงบริเวณตรงนี้แล้วตัวของเรานั้นก็จะต้องออกตามหาใบไม้ตรงบริเวณนี้โดยเรานั้นก็สามารถตามหาใบไม้ตามพลังงานธาตุไม้ไปได้เลย โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นหมุนใบไม้เรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็ต้องสู้กับรูนการ์ดซึ่งก็นะคิดไปแล้วแหละว่าต้องสู้กันซึ่งเมื่อตัวของเราจัดการกับพวกมันเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะกลับไปคุยกับอาบาริกาซึ่งหลังจากนี้ตัวของเขานั้นก็จะเป็นคนจัดการเองซึ่งทั้งหมดนี้นั้นก็จะเป็นการตามไปรักษากลไกมหัศจรรย์ของวารุณะซึ่งตัวของเราและเหล่าอารานะนั้นก็จะกลับไปรวมกันยังจุดพักผ่อน โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นไปรักษาตัวของกลไกมหัศจรรย์เรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะกลับมารวมกลุ่มกันเพื่อไปรักษารากที่อยู่ตรงบริเวณศูนย์กลางของกลไกก็คือตรงบริเวณเสาน้ำพุตรงกลางนั่นเองซึ่งตัวของเรานั้นก็เริ่มออกเดินทางกันเลยดีกว่าซึ่งเมื่อตัวของเราเดินทางมาถึงตรงกลางเรียบร้อยแล้วนั้นตัวของอาราพันดูนั้นก็จะเล่าเรื่องราวอีกทีเกี่ยวกับกลไกนี้กลไกมหัศจรรย์วารุณะนั้นถูกสร้างขึ้นโดยท่านหญิงลุกคเทวดาซึ่งสร้างความชุ่มชื้นให้บริเวณพื้นที่แห่งนี้ซึ่งก็จะทำให้พื้นที่แห่งนี้นั้นมีฝนตกอยู่ตลอดเวลานั่นเองซึ่งในส่วนนี้นั้นเราก็ต้องไปรักษารากที่มันดูดน้ำขึ้นมาปล่อยนั่นเอง โดยหลังจากนี้ตัวของเรานั้นก็จะเดินลงไปยังด้านล่าง โดยเมื่อตัวของเราเดินทางมาถึงตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วมันก็คือจุดศูนย์กลางของรากไม้ตรงบริเวณนี้ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องทำการกำจัดสปอร์แล้วมันก็จะปรากฏ monster ออกมาให้เราจัดการโดยระหว่างที่ตัวของเราจัดการนั้นตัวของมันนั้นก็จะหนีไปซึ่งในส่วนนี้นั้นตัวของเราจะต้องไปจัดการตัวของมันที่หนีไปตามทางซึ่งในส่วนนี้ก็ไล่ตามมันไปเรื่อยๆตามทางและจัดการมันนะซึ่งก็ง่ายๆตามมันไปเลยอันนี้ผมขอตัดเอาละกัน โดยหลังจากที่ตัวของเราจัดการพวกมันเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะเข้าไปคุยกับตัวของอารานะก็เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเขาแทนซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเราก็มาดูกันเลย ซึ่งในส่วนนี้แหละก็คือการรักษาตัวของกลไกมหัศจรรย์ซึ่งมันก็จะเป็นการเสร็จ quest ตำราวรุณคาถาซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของตำราอรัญญกาและเมื่อเสร็จใน quest ของบทนี้เรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะได้รับบทเพลงแห่งสายน้ำมาอีกด้วยก็คือเราสามารถควบคุมการเปิดปิดของฝนได้นั่นเองก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ quest นี้ โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นเสร็จ quest ตำราวรุณคาถาแล้วนั้นตัวของมันนั้นก็ยังจะมี quest ยิบย่อยอีกอันนึงก่อนที่ตัวของเรานั้นจะไป quest บทต่อไปนั่นก็คือ quest กิ่งก้าที่งอกเงยโดยตัวของเรานั้นจะกลับไปที่หมู่บ้านวานานะกลับไปหาตัวของอารานะคุระที่ตัวของเขานั้นกลับมายังวานานะเรียบร้อยแล้วหลังจากภารกิจเมื่อกี้ซึ่งก็จะดูเหมือนว่าตัวของเขาในตอนนี้นั้นกำลังอยากจะปลูกดอกไม้บางอย่างซึ่งก็คือดอกไม้ไวเปอร์ยัสซึ่งตัวของเขานั้นก็จะขอให้เราไปตามหาเมล็ดเหล่านั้นซึ่งในส่วนนี้ก็เก็บไว้ในคลิปอื่นก่อนละกันเดี๋ยวผมจะค่อยมารวบรวมเมล็ดพันธุ์เหล่านี้เพื่อนำมาปลูกในส่วนของอารานาคุระซึ่งก็คงหลังจากที่ quest ตำนานของอารัญญกาเสร็จอะนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการจบไปของตำราวรุณคาถา ซึ่งใน quest นี้นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของตำราอรัญญกา ซึ่งก็เป็นเนื้อเรื่องที่ยาวมากก็ยังไม่จบอะนะ ซึ่งถ้าหากใครอยากดูเรื่องราวของ quest เรียงตามลำดับแล้วนั้น ตัวผมนั้นก็ได้ใส่ไว้ใน playlist เรียบร้อยแล้วอยู่ตรงใต้ description นะ playlist เควสชื่อเสียงเมือง Sumeru ซึ่งเพื่อการง่ายก็ควรดูเรียงตาม playlist ได้เลย ซึ่งสำหรับ quest อรัญญกาในวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวของอรัญญกาต่อไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า